ติดมาเสือผืนหมอนใบ
เฮ้ยอยู่คนเดียวแล้วขอลองด้วย
สู่อ่าวไทยแผ่นดินสยาม ดัง มังกรซ่อนสูญกายา
มีรีวิวหน่อยดิแหม
โลกลือฟ้าสุดไกลจะไปสงคราม
ก็ขอถ่าย
ใต้ ใบบุญแต่ผมยังจำ ตั้งใจทำสัมมาหากินกันตาย สร้างตำนานการค้าให้คนประจำ
พอแล้ว
สร้างตำนานความรักระบือไกล ให้กำเนิดหนุ่มสาวรุ่นเยาว์วัย ซึ่งล้วนเป็นคือลูกใหม่ที่ไฟแร
หน้าแดงอะหน้าแดงอะ
ง เข้าชิงใจ ในเชิงเชิงธุรกิจ
ซูมดิ
ด้วยปัญญา